ก็เป็นไงล่ะก็พูดไง บางทีก็บอกว่าตอนนี้กำลังนั่งรถไปเชียงใหม่ เที่ยวอะไรเขาก็แหละ มีคนขับรถขับให้ ชิวๆอะไรเงี้ย <laughs> โอ้ยแถวใบหยก <coughs> ก็เพบอกว่าที่ตึกใบหยกเนาะ วันนั้นคุยกับเพมั้ง เพเล่าให้ฟัง เขาบอกป๋าบอลพาหมาไปเดินตึกใบหยกซะด้วยเขาว่า กินส้มตำไม่เป็นกินขนมจีนก็ไม่เป็นกินอะไรไม่เป็นอ่ะถามมากินอันนี้เป็นไหมไม่แต่ไปซื้อมาม่าที่เซเว่นประจำ มาม่า เขากินมาม่าทุกวันแหละตอนนั้นเขากินมาม่าทุกวันเลย <laughs> เราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแม่บ้านไม่ทำอะไรให้กินหรือไงวะ พูดต่อไป <laughs> นั่นแหละก็น่ารักดีก็เลยเราก็ไม่ขัดหรอกเนาะเราก็เชื่อ บ้างไม่เชื่อบ้างก็ปล่อยก็พูดไปก็คงเป็นความสุขของเขาน่ะ ก็เลยนี่แหละเป็นที่มาของคำว่าป๋าที่ทำไมไม่เลิกเรียกป๋าสักทีเนี่ยก็เพราะอย่างนี้ไงเขาเป็นป๋าตั้งแต่วันแรกนะไงเราก็เลยเริ่มต้องเรียกป๋ามันอร่อยเขาบอกว่าเขาชอบกินมาม่า มันอร่อยเขาชอบกินกินวันละหลายห่อก็กินได้ แล้วเขาไม่กินอะไรหรอกวันวันหนึ่งอะ วันนี้ก็กินมาม่ามันมีหลายรสเนาะวันละรสหมดคำสิว่า <laughs> ตาตาบอกไม่ได้ยินอะไรแบบนี้วะ ร้องไห้ไหมทุกคนเสียใจไหมล่ะ สงสารไหมล่ะสงสารบอลไหมล่ะ บอลเธอไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวตรงไหนก็เป็นป๋านะ นี่แหละเป็นที่มาทำไมเขาถึงบอกว่าให้เขาให้แก้วเรียกเขาว่าบอลบ้างอะไรบ้างบอลก็ไม่เปลี่ยนแก้วไม่เปลี่ยนคำเรียกก็ถึงได้เรียกป๋าตลอดเพราะว่าวันแรกที่เราเจอกันเขาเป็นป๋าจริงๆ เป็นป๋าแล้วก็มาถามคำถามเซอร์ไพรส์อ่ะนี่โฟมาแล้ว โฟสวัสดีครับไปเที่ยวสนุกไหม สวัสดีครับป๋าบอลนั่นแหละเป็นที่มาของคำว่าป๋าบอลของแท้ สวัสดีพี่บอย โอ้พี่โอดูพี่โอเปลี่ยนเรื่องเลยหาแฟนดีกว่า แล้วนี่แหละเป็นที่มาของป๋าบอลไง กินอะไรก็ไม่เป็นส้มตำก็ว้ายไม่เคยกินเลยอ่ะท้องจะเสียหรือเปล่าขนมจีนก็ไม่เคยกินเลยอ่ะเดี๋ยวจะลองหัดกินแล้วกันนะยายก็บอกว่าต้องหัดกินมันอร่อยนะก็เลยพูดไปอย่างนี้นะ พอมาอีกวันหนึ่งยังอ๋อไปลองชิมแล้วก็อร่อยดีนะ <laughs> น่ารักคุยสนุก ตกเย็นมาก็ทายปัญหากันเนาะ ทายปัญหากัน พอเราถามเขาถ้าเขาตอบไม่ได้เขาจะบอกว่าอะไรวะ อะไรวะ ป๋าบอลเมื่อก่อนน่ะ เขาชอบพูดว่าอะไรวะ อะไรเงี้ย พี่บอลสวัสดีค่ะ บอกให้เรียกบอลเฉยๆก็ไม่ยอม เอ้า ก็มันจะเรียกบอลได้ไง เพราะว่าคำแรกเราเรียกป๋าเนาะ ก็เขาเป็นป๋าจริงๆ ตอนแรกเขาเป็นป๋าจริงๆ เราก็คิดว่าเขาเป็นป๋า ไปเพ้อเจ้อถึงเขาตั้งหลายวันนะ ช่วงวาเลนไทน์ โอ้ย เขาก็หลงยายนะ ช่วงแรกๆก็หลงยายนะ เขาก็วาดรูปยายเนาะ ยายแก้วน่ารัก งุ้นอย่างเงี้ย ใส่ชุดสีแดง ใส่ถือดอกไม้ โอ้ย เขาวาดรูปเก่ง เขาก็หลงยายไปพักนึงแหละ หลงเพ้อเจ้อ หลงเพ้อ หลงอ่ะ หลงอ่ะ เราก็พลอยเคลิ้มไปด้วย ตอนแรกๆเราก็เคลิ้มไปกับเขานะ ช่วงวาเลนไทน์ก็เคลิ้มไปกับเขาอยู่เด้อ เคลิ้มไปกับเขาอยู่พักนึงเด้อ กลับหรือยังเหรอ เคลิ้มไปกับป๋าบอลพักนึง ช่วงนั้นก็หลงเขาอยู่เด้อ หลงความน่ารักที่เขาเขียนรูปเขียนอะไร เขาเขียนรูปเก่ง เขาบอกไปดูนะครับยาย ผมเขียนรูปให้ยายด้วย รักครอบครัวแฟมิลี่ แล้วเขาไปโปรโมทช่องให้อะไรให้อยู่ น่ารัก วันที่14วันวาเลนไทน์ รวบดอกนี้มอบให้ใครอะไรเพลงเนี่ย ยังเลยครับ กลับพรุ่งนี้เหรอ กระทงหลงถิ่น <laughs> กระทงหลงทาง ชอบให้เรียกน้องบอลมากกว่าเรียกป๋า มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันครั้งแรกเราเรียกไง เราต้องเรียกอย่างนั้นน่ะ มันเป็นความประทับใจของเราไปแล้วไง มันเป็นความฝังใจไง ว่าเป็นป๋าเนาะ ป๋าคะ ป๋า